สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว วันนี้ผมจะพามาดู หญ้าแพงโกล่าที่ผมปลูกไว้นะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งอาชีพที่ผมทำอยู่นะครับ ก็คือเลี้ยงวัวไล่ทุ่งครับ วันนี้ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ การทำแปลงหญ้าแพงโกล่าให้ทันงัวกินนะครับ ถ้าชอบช่องผมก็กดติดตามเพื่อให้ผมมีคลิปได้ทำหรือทริคเล็กๆมาบอกนะครับกับวิธีทำอะไรหลายๆอย่างต่างๆที่ทริคเล็กๆนะครับ อย่างแรกนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็ปลูกหญ้าแพงโกล่าเหมือนที่ทุกท่านปลูกนี่แหละครับปลูกเป็นแปลงใหญ่ครับปลูกหมดเลยครับเนี่ย10 ไร่นะครับผมปลูกหมดเลย โดยที่ไม่มีหัวคะนานะครับ ปัญหาแรกที่ผมเจอนะครับ คือการที่ผมตัดหญ้าไปแล้ว กว่าจะตัดหมดจาก แปลงเนี้ยไปสู่ท้ายแปลงนู้นนะครับมันเกิดปัญหาหญ้าเหี่ยวก่อนเนี่ย ฉะนั้นตอนผมจะหล่อน้ำใส่หญ้าแปลงที่เหี่ยว ผมก็หล่อใส่ไม่ได้ครับเพราะว่าหลังจากหล่อใส่น้ำมันท่วมครับผมถึงทำการตัดหญ้าที่เหลือไว้ไม่หมดครับ ผมก็เลยทำการแบ่ง เป็นล็อก ตามภาพที่เห็นเนี่ยครับเป็นล็อกเป็นหัวคะนานี่แหละครับ เพื่อ ให้เรา ตัดบล็อกนี้หมด แล้วใช่ไหมครับเราก็ย้ายไปตัดอีกบล็อกหนึ่งครับ ซึ่งไอ้บล็อกที่เราตัดหมดแล้วนี่เราก็ ทำการขึ้นน้ำได้เลยครับโดยที่น้ำ ไม่ไปท่วมไอ้บล็อกต่อไปที่เราจะตัดครับ ทำให้เราสะดวกสบาย แก่การดูแลรักษาหญ้าแพงโกล่าครับแล้วก็ทันให้งัวกินด้วยนะครับ พี่ๆก็ลองเอาไปใช้ดูครับทฤษฎีนี้ คือสมมุติว่าเรามี1ไร่พี่ก็แบ่งเลยครับ1ไร่ไร่บล็อกละ1งานครับพี่ ลองเลยครับ วิธีทำหัวคะนาผมก็ใช้ลูกขุบทำเอานะครับ โดยการเอาลูกขุบปั้นเป็นหัวคะนาอย่างที่เห็นนะครับหัวคะนาเล็กๆอย่างซ้ายมือแหละครับ ลองดูครับ ผมเห็นปลูกกันเป็นบล็อกใหญ่ครับหลังจากเรา ทำบล็อกเล็กๆเนี่ยการดูแลจัดการมันก็ง่ายครับ เมื่อก่อนผมก็มีปัญหานะครับตัดไม่หมด ฝนตกด้วยน้ำท่วมด้วยโอ้โหแบ่งบล็อกไม่ได้เลยครับ นี่ผมก็ทำเป็นบล็อกแบบนี้ครับเป็นหัวคะนาแบบนี้แล้วเราก็ตัดฝั่งขวาหมดเราก็เอาน้ำหล่อเลยครับ น้ำ ฝั่งซ้ายนี่ ยังไม่ได้ตัดเราก็กลับมาตัดฝั่งซ้ายได้ครับฝั่งขวาน้ำท่วมก็ไม่เป็นไรครับเราก็มาตัดฝั่งนี้ลูกขุบเข็นได้ตามสบายนะครับ ขั้นตอนการตัดก็ เราก็ตัดดินแห้งนะครับ ตัดเสร็จเราก็หล่อน้ำใส่นะครับหลังจากเราตัดบล็อกนี้เสร็จ เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ผมมองว่าสบายครับผมอยากให้พวกท่านลองไปศึกษา หรือดูคลิปแล้วเข้าใจก็ลองทำดูครับ เป็นทริคเล็กๆครับ หรือถ้าพวกท่านมีงัวไม่เยอะมากก็ ลองดู สักแปลงหนึ่งครับไอ้ระบบแบบนี้ก็ปล่อยเล็มได้นะครับแต่หญ้าแพงโกล่าผมไม่แนะนำให้ปล่อยเล็มนะมันค่อนข้างจะไม่ทนทานต่อการเหยียบย่ำครับ แต่ทนน้ำทนแล้งดีครับ อันนี้ผมก็ปลูกไว้10 ไร่นะครับ เป็นไงครับตอนนี้ มัน ไม่สบายเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับงัว ถ้าเป็นเมื่อก่อนเรายังพอไปไล่ ไปแปลงนู้นแปลงนี้ได้ครับเดี๋ยวนี้เราต้องหันกลับมาปลูกหญ้ากันแล้วครับ เพราะว่าเราไปเลี้ยงที่ใครไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวนี้ ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วครับ นี่ก็คือแพงโกล่าของผมนะครับที่ปลูกไว้ หลังจากเราตัดเสร็จแล้วเราก็เข็นใส่สาลี่นะครับสาลี่เราก็ลาก ไปผสมกับฟางให้งัวกินนะครับ ผมมองมันก็สะดวกดีครับ ไอ้งัวที่ผมเลี้ยงอยู่มันค่อนข้างจะกินหญ้าเก่งครับเป็นงัวสายเก่าครับ งัวไทยใหญ่เก่านะครับ ก็จะกินเปลืองหน่อยแต่เป็นงัวถ้าเป็นงัวสมัยใหม่เหมือนที่พวกท่านเลี้ยงกันก็ พอครับ10 ไร่เนี่ยผมว่าเลี้ยงได้50-60 ตัวแล้วครับถ้าพวกท่าน ทำระบบแบบที่ผมอธิบายนะครับผมมองว่าทันครับ เนี่ยอย่างบล็อกนี้ก็1 ไร่นะครับ1 ไร่ผมก็จะตัดได้อยู่ประมาณ 6-7 วันนะครับ แต่รี่รถขุบหนึ่งจากภาพแรกที่เห็นแล้วครับเนี่ยบล็อกเนี่ยผมตัดได้ 6-7 วันเลยนะครับ หลังจากแปลงนี้7 วันเสร็จผมก็ไปตัดแปลงต่อไปแปลงนี้ผมก็รอน้ำใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ แต่ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยใส่ครับใส่ขี้งัวโรยๆวิธีการดูแลรักษาก็ เราก็ต้องดูให้ดีนะครับการใส่ขี้งัวบางทีมันก็เกิดแห้วหมูแบบผมเนี่ยแห้วหมูก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ ถ้าพวกพี่มีวิธีกำจัดแห้วหมูในหญ้าแพงโกล่าก็เม้นให้ผมด้วยนะครับผมยังไม่มีวิธีกำจัดมันเลยครับ มันก็ขึ้นเต็มแปลงอยู่เหมือนกันครับแต่ก็ตัดให้งัวกินมันก็ขึ้นไม่หยุดเลยครับ อันนี้ผมก็ทำการเอา ฟางใส่รางไว้แบบนี้ครับให้มันกิน แล้วมันก็กินอย่างมีความสุขตอนเช้าครับ แล้วผมก็เอาหญ้าหมกบนนะครับเอาหญ้าหมกฟางไปเลยมันก็ จะกินแบบนี้แหละครับ สบายนะครับสบายกว่าคนอีก คนเหนื่อยเหนื่อย แต่ก็มีความสุขครับเป็นอาชีพที่ คือสู้ได้ทั้งวันนะครับ แบบเนี้ย เมื่อก่อนผมไปตัดหญ้าโอ้โหไกลครับ ไปเช้ากลับเย็นอะไรอะไรก็ไม่ต้องทำครับมัวแต่ตัดแต่หญ้าให้งัว เดี๋ยวนี้ผมต้องมาหันปลูกเองครับ ก็ลองเอาวิธีผมไปใช้ดูครับ แล้วเวลาเราก็จะเหลือไปทำเกษตรอย่างอื่นต่อครับ คือถ้าชอบช่องผมก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วก็ฝากอีกเรื่องนะครับ พวกพี่มีอะไรจะถามหรือต้องการความรู้อะไรหรือทริคอะไรเกี่ยวกับเกษตรก็ ตอบใต้คอมเมนต์มาได้นะครับ เผื่ออะไรที่ผมรู้ทริคเล็ก ๆ หรือผมมีความรู้ที่จะพอตอบได้ ผมก็จะตอบให้นะครับ อะไรที่ผมไม่รู้ผมก็จะไม่ตอบนะครับ เพราะว่าผมยังศึกษาหรือยังไม่ได้ลองทำในสิ่งที่บางอย่างที่ผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับ คือผมก็ทำอาชีพประมาณนี้แหละครับ ที่เห็นวิวนี่แหละครับ นะครับ ขั้นตอนที่ผมทำก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เป็นสิ่งเล็กๆ ที่ผมอยากบอกคนเลี้ยงงัวให้ดูนะครับ สำหรับคนที่เขาเลี้ยงงัวทำเกษตร แล้วมีถงมีที่นะครับ ก็ลองเอาทริคผมไปทำดูนะครับ เผื่อท่านจะมีความสุขมากขึ้น แล้วก็มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการทำเกษตร อย่าไปเครียดมากครับ ถ้าชอบก็ขอบคุณมากครับ